ในการประชุมวิชาการพระราชดำริแสงส่องทางออกจากวิกฤตน้ำท่วมนายจริตุลยานนท์กรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาและอดีตอธิและอดีตอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่าต้องทำคันกั้นน้ำตลอดแนวฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนวกรุงเทพมหานครเพราะน้ำท่วมล้นตลิ่งทุก สามถึงห้า ปีและก่อให้เกิดอุทกภัยรุนแรงทุก ยี่สิบ ปีนั้นนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นอกจากนี้พระองค์ทรงมีหลักการในการจัดการน้ำอย่างถูกต้องและได้มีพระราชดำริว่าทรงเป็นผู้เขียนหลักการแต่วิธีปฏิบัติต้องอาศัยนักวิชาการที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นย้ำในเรื่องหลักหลักการวิธีการทางสังคมโดยผู้ปฏิบัติจัดการน้ำต้องทำความเข้าใจและให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าใจข้อมูลอย่างถูกต้องและสื่อสารข้อมูลสู่ประชาชนอย่างแม่นยำเช่นการสร้างคันกั้นน้ำในพื้นที่ต่างๆเป็นต้นเปิดประตูระบายน้ำในที่ต่างๆเป็นต้น
อะไรเนี่ยก็ได้ออกไปอธิบายและให้คำรับรองทั้งผู้ที่อยู่นอกคันและผู้ที่อยู่ในคัน ว่าท่านเนี่ย ขอทนอีกสักสามวันเถอะและน้ำมันจะทรง อีกเจ็ดวันน้ำจะลดอะไรอย่างนั้นนะฮะส่วนข้างในนี่ก็ ต้องให้ข้างบนเขาเข้ามามั่ง นะฮะเราจะรับไว้ให้อยู่ท่วมกับเพียงแค่นี้อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
นายชูเกียรติ ทรัพย์ไพศาลนักวิชาการอิสระระบุว่าน้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้เกิดความเสียหายในทรัพย์สินและสาธารณูปโภคเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พบว่าปีนี้ความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท แต่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสียหาย เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท เพราะว่าในปีนี้เกิดน้ำท่วมกับนิคมอุตสาหกรรมและพื้นที่เศรษฐกิจจำนวนมาก ทำให้ความเสียหายมากกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกือบ เจ็ดแสน ล้านบาท ส่วนทางด้านของศาสตราจารย์ธนวัฒน์ จารุพงศกุล หน่วยศึกษาภัยพิบัติ พิบัติภัยและข้อสนเทศ เชิงพื้นที่ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสนอแนวทางแก้ไขน้ำท่วมแบบบูรณาการหลายมิติ สิบเอ็ด แนวทาง เช่น สร้างระบบทางด่วนพิเศษระบายน้ำท่วม หรือ Super Express Floodway ปรับปรุงระบบระบายน้ำท่วมให้มีประสิทธิภาพทั้งระบบ เช่นขยายประตูน้ำให้สอดคล้องกับขนาดคลอง หรือว่าปรับปรุงระบบถนนในปัจจุบันที่ปิดกั้นทางน้ำท่วมไหลหลาก อย่างมอเตอร์เวย์ บางนาตราด และพระรามสอง ปรับปรุงระบบเตือนภัยพิบัติล่วงหน้า วางแผนพัฒนากรุงเทพและเมืองบริวารในอนาคต จัดเก็บภาษีน้ำท่วมและการประกันภัยออกมาตรการควบคุมการใช้ที่ดินและผังเมือง โดยใช้แผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม วางแผนแม่บทควบคุมป้องกันน้ำท่วม โดยใช้สิ่งก่อสร้างในลุ่มน้ำต่างๆ และจะทำแผนแม่บทกำหนดระยะเวลาการเพาะปลูกในลุ่มน้ำท่วมอย่างเป็นระบบ ให้สอดคล้องกับกับการแปรปรวนและผกผันของภูมิอากาศในอนาคตเป็นต้น